สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในข่าวนี้เป็นข่าวแลง ข่าวแลงแดดลมลมตก เป็นฟ้าครึมๆ โคนัวโคนัวจังได๋บ่พี่น้อง นี่คืออยู่บ้านสร้างแก้ว
เฮาเฮ็ดเองหรือเขาเฮ็ดมาให้
อำเภ อบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น มื้อนี้
สุดยอดสุดยอดโอ้แม่ครัวก็น่ารักเลยมื้อนี้ต้มปลา
แม่ครัวได้หยังกินแม่ ต้มปลาโอ้ย เป็นตาแซ่บแต่ต้นปลา
แต่แซ่บยังวะอย่าคนนะตักขึ้นมาเลย
เออ อย่าคนเด้ออย่าคนเด้อ
คนบ่ได้ดอก
ตักเอาน้ำมัน
เอาน้ำก่อนเถอะเนี่ย
อย่ามนุษย์อย่ามนุษย์
พอพญาเอาฝามาปิดให้แม่เนี่ยน่ะใส่พร้อมนั่นน่ะฝามันน่ะ
ครับครับ ครับเดี๋ยวสิปิดออกไปเลยแม่ไปเลย
เอามาเดี๋ยวจะได้เอาทัพพีวางทั้งเทิง
อ๋อแล้วมันเหี่ยเด้อมันสิเหี่ยเด้อน่ะ
แต่ที่ไข่ก็เก่งเขียดอยู่ตัวเนาะ จะแซ่บตัวเขียดมันตัวน้อยบ่ว่าหยังดอก
พูดอ่ะ แกงเขียดโว้ยสุดยอดถอดมาเลยผู้ขี้ได้เนี่ยให้อยู่เลย
เก่งเขียดแซ่บอยู่แต่เขียดมันตัวน้อย
แซ่บแซ่บ
เอาได้ไปแบบน้ำ
เป็นแต่แซ่บพี่น้อง
ได้หยังกิน
ต้มปลาเลย
ต้มปลาสุด
เดี๋ยวบางซีใส่แล้วเป็นแต่แซ่บเลย ผู้ลูกได้ไปแล้วน้ำเลี้ยงผู้เบา
จัก ถ้าตายจะแนวเดียวนี่
นี่อะไรก็ยัง
อีหยังกันน่ะ
ยาก
อะไรก่อน
ยากเอาไว้อย่าเผ็ด
<laughs>
ยางสายปักขัน มันจะว่าเป็น หยาไว้อย่าเผ็ดปัดค้นแต่
อ๋อ <laughs> คือบอกว่าปลูกไว้ซั่น หญ้านี่บ่ดีติ
ไม่อาบน้ำครับไปเดิน
ยังเลยครับกินข้าวแล้วค่อยไป
กิน กิน ตามเพื่อนนะ
ตำเผ็ดๆเลยเด้อ
เผ็ดธรรมดานี่
กำลังสิ ตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ต้มปลาละโอ้ ยำตอนสวยๆ
มันคือ
ตำบักหุ่งมันแซ่บตั้งแต่ยำ
ของเขาทำไมไม่ใส่ เอากระจิบอันว่างกับโฆษณาน่ะเจ้าอันโหลดมาไป
บักหุ่งมันเนี่ย เส้นมันงามมันก็ตำแซ่บ
มันก็เกิดเดียวกันเนี่ย
มาได้อพี่น้องกินตำบักหุ่งนำกันกำลังยำอยู่
ยืมในเด้อกล้วยผู้ใดนี่โอ้ยกินบ่ได้ดอก ดำแล้ว
เอ้าตัวมันแซ่บไหม
บ่มักของดำเลยเนาะ
มักยังไงสิ มัก <laughs> โอ้ยมักได้โบอยู่หัวเลย ได้มาแต่ไส
ใส่ตีถามแม่บุ
ใช่จิ
ได้มาแต่ไสโบอยู่หัว
จะข้าวเบ้า ชิมก่อน มาจาง
เลี้ยงกระสิตับๆหั่น โอ้ย
จางให้
โอ้ยสิเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
ฮะ
สิเฮ็ดหยัง
บักพริก
โอ้
ย่านเผ็ด แม่ค่ะ
ว่า
ตอนนี้มันเผ็ด
เผ็ดเอาขึ้นไว้ เอาเลี้ยเอาเลี้ยหั่นน่ะ
มันโดนให้
โอ้ย
เอา
บ่บ่อยาก
มันเผ็ดดีๆนี่จะไปซีมันเผ็ดเอาดูให้ก่อน เอา ดูให้แล้ว
ซอยเลี้ยงเอาของได้อยู่
เอา
มีแค่ ตำบักหุ่งโคกจักหมาด
คงละ
พวกซ้ำเห็นนี่ล่ะ
มีแค่ โอ้ย เผ็ดจังหยังเด้อแม่
เฮ้ย บ่เผ็ดดอกกินแล้ว พอดีพอดีพอดี
เกลือเด้อนี่บ่แม่น สิเป็นคือผัวเมียคู่นั่นเด้
โอ้ย
คู่เทิงรถ
เอาคือฝันหน่อยเถอะ
เออสาหร่ายมันบ่แซ่บซ้ำนี่ล่ะ
อ้าว
อันนี้อีหยัง
น้ำตา
น้ำตาล
เป็นแต่ได้กินบ่บ่น่ะโคกแค่หน่อย
โอ้ยฝันกันอย่างนี้นะ
แล้ว เขาไปส่งเลือดตัวเอง
เอาเลี้ยงจักขวดมัน
เรียกขวดหนึ่ง
เลี้ยงขวดหนึงโอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดจะได้สองคนบ่นี่
ดูพละเคิง
โอ้ย เขามาสองคนก็เลี้ยงบ่รู้ขวดตัว
เลี้ยง
เลี้ยงน้ำ
ผู้บ่าวแต่ผู้เฒ่าก็เลี้ยงน้ำเน็บจาง
ฮะ
เลี้ยงผู้เฒ่าน้ำเน็บเปียง
ฟังจะว่าผู้เฒ่าเนี่ยเนาะ
อืม
ตัวเองมาเขาตัก จะร้อน
เฮ้ยเป็นบ่าวมาคือกันหลายเห็นว่าก็ได้
พูดน่ะเพิ่นอ่อนเขาเบิ่งเพิ่นตักให้เขา เอ้ย แม่อสมตักแบบอนามัยอนามัยเพิ่นตักอ่อนผู้บ่าว อ่อนบ่าวซ้ำน้อย
คนป่านี่เด้อครับ
<coughs>
สรุปมื้อนี้เฮาล่ำฮอดตี 3ดี
ครับแม่ เออ
จะคนเนี่ย
พอดีแล้ว
สามคน
เออเฮ้ย พูนน่ะ <laughs> โอ้ยขี้เดียดเด้อ
ผู้บ่าวนี่เนาะ
หมายความว่าแต่ผู้บ่าวเนี่ยเนาะ
อืมได้บายเล็กบายหน่อยเขาดิดิ
หากินเอาเอง
ก็ฟังแต่ว่าผู้เฒ่าได้ไหมเนาะ
อืม
ยันตีว่าเอื้อยนี่เฒ่า
เออ
ที่บอกว่าฮักเขา
เออ
ยันเจอเขาเมาเปรียบเอ้ย
โอ้
ด ตะกี้คือบ่เล่นแทนตอนแอบมาหันมา
อย่าป่วยกันแล้วกันอรดีนี่
เออ เออเอออย่าป่วยก็แล้วกัน
โอ้โห เหมือนเป็นเจ้าของโรงงานเองเลยนะ อันนี้น้ำตรา
เบิ่งดูไว้ละอ่อนบ่แต่งไพ่กระเป๋า
ลองเมืองรวดพุ่นกระเป๋า
ปานอนุบาลบ่
กระเป๋าใส่หลังอย่างดี
อันนี้
โอ้ยอย่าดมเอาถ้วยหน่อยมาแท้
ห้อยก็เอาอันน้อย
มันสิได้จักตอนนี่แหม
ตาดม
โอ้ยถ้วยแหม
เออมาของน้อย
โอ้มาของน้อย
น้องน้อยทำเราแต่พอจองสิแหละผู้บ่าวก็ได้กินอยู่ผู้เดียวบ่มีลูกมีเมียกินน้ำก็ตักสุดน้อยนี่ล่ะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
มักซ้ำหินนี่เนาะ
แล้วก็บ่ทันมีเมียเด้จัง
จิ้มจิ้ม เดี๋ยวจิ้มแม่พญาตะบะฮงกัน
เอาชิมดูชิมดู
ป๊าดตอน บะฮงมาเป็นฝานอ้อมใช่เนื้อ
โอ้เนี่ยสิตากันซะ
ยาซิดโอ้ย
แม่แค่
เป็นหยังอีกแล้ว
ตอนบะฮงมาเป็นอ้อมใช่เนื้อ
มันจะอิ่มไว้
แสบออกมาเลยลิ้นแสบออกมาขัด
จางโอ้ย
อ้าว
ตา จาง
ไม่ ห้องน้องอย่าว่าท่านนี่นะ
กินเผ็ดบ่
กินเผ็ดอยู่
กินบ่ได้เท่าแล้วกระเพาะบ่ดีแล้วดูดให้
เออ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  ดูดไหมดูดไหมพ้น
อ้าว
เอาอีกทีนึง
ตายาหายังได้อยู่
มันมาได้ซอบเผ็ดอีกทีนึง อาหัน
เนาะตัวเฮ็ดหยัง
อ้าวปาก
ว้ายจะไปใส่
มันอ้อมเส้นจะมึงแน่บ่อย
กินบ่เนาะเรากับหงโคกนี่เนาะ
เอา
โอ้ยอย่ากินนะพ่อพญาอย่ากินนะ
กุละตอน แบ่งกัน
โอ้ตายตาย
เพิ่นเอากินก่อนละ
กินแต่ผมเอาอย่างตัวบ่อิ่ม
แต่ตอนเอา มันเผ็ด
เอาอย่างตัวกินบ่อิ่มเป็นคนห่วงลูกห่วงเต้า
แม่ค่ะ
อีหยังอีกแล้วมาตัก
มันเผ็ด
ต้มมันนี่ มาตักต้มมันนี่เร็ว
ตักโหลดไงเหรอ
เอา มันคือบ่คือกันมากับวังหัน
ตอนนี้เลยไป
ทำไมจะพูดแล้วมาเขียนบอก
เอาผู้บ่าวคือตักให้ไว้เถอะเนาะน่ะ
เท่าแล้วตักเอาก็ได้ดอกไงเรา
โอ้ย
แม่ค่ะ
อาจารย์
เขาก็ได้แล้วเด้อ
แม่งกุละตอน
บ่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 เอาดอก อิ่มแล้ว
ทั้งดูทั้งเลี้ยอยู่หั่นน่ะ
จำน้ำตก
ไปกินข้าว
ปลาจิ้งเขาบ่นี่
อันพอหญ้าแบ่งกันว่าตอน
โอ้ย
นับร่องว่าเศร้าเผ็ดเลยมันขาวแล้วเอา
พูดเอาไปให้แม่ครัวพุ่นเอาไปแม่ครัวพุ่น
ขาวจนบ่มีสีแม่เอากุละตอนพ่อจะกินเผ็ดเป็นบ่
เอ็น
พ่อกินเผ็ดมาได้ปุ๊บ
บ่ได้เท่าแล้ว
เอ๊ะ
เอ้า
เอา
ตะกี้ดูดให้น้องโอ้ยสั่งหลายดูดบักฮุ้งให้น้อง
เป็นภูมิหวังดีกับเจ้าเห็นบ่
ดูแล้วเอา พ่อ เอา
เศร้าอยากนี่เศร้าอยากตำบักหุ่งตำบักนี่แหละ ไม่ได้ตำบักหุ่งกินเลย
หาผู้ดูดในเพชรค่ะขนาดนี้นี่
มันบ่เป็นให้กินน้ำพริกเนาะ
สิเศร้าอยากวันนี้แล้วว่าติ
ดูดกองให้น้องแม่ดูดเราดูดเขาเดียวของไม่ได้กินใจให้ทั้งเดียว
มึงตอนหมูแม่พญาเนี่ยมึงว่ามันสร้อยอันอ้อมใช้เนื้อเอาโลด
ใจเนี่ยว่า
แต่ว่าป้อนน้องเนี่ยมักนึงเด้
เออว่า
ย่ำปิ้งตับไก่
อืม <laughs>
ถ้ามันกินได้ซ่าเนี่ยมึงเสร็จ
เด็ดข่อยเมื่อละที
เสร็จหมดแล้วอิ่มก็น้อง
เดี๋ยวเอาไปจำน้ำตำหุ้งก่อน
มึงอย่าซ่า <laughs> โอ้ย
เนี่ยตอนนี้มันกลางแล้ว
<coughs>
ตอนนี้มันกลางแล้ว
จางกับพูดน้ำปลาเนี่ยควร
จำนี่ละ โอ้ยนั่นร้อนลง มีแค่
เอิ้นอาจารย์มาแม่
อ้าวแล้วเนี่ยย่างมาเลยดิ <coughs> เราคือย่างมานี่แล้ว
เอา
เราว่าเรากินเผ็ดมาได้
โอ้นี่เด้เราก็
ผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้
โอ้ถุงอึ้งได้เลยเมื่อคืนฝนตกมานี่
แม่น
เอายืน
เออได้อึ้ง2 โล
ไต่อึงไต่อึง
เฮ็ดได้บ่มันเหี่ย
เนี่ยเหี่ยวใส่ลังเลย
โอ้
เอากินมันแล้วซะเถอะ
เนี่ยใส่ลังเลยมัน
โอ้ยเนาะ
คือบ่ตั้งเพียงๆหม้องนี้มันเป็นรูปเด้
คนกินเผ็ดได้อยู่ไหม ฮะครับ
คือบ่กินน้ำเมีย
ตั้งความรูปแม่นเป็นรูปเป็นบวกตรงนี้
คือบ่กินน้ำเมีย
ผิดกัน
นั่น งอนกันอีกแล้ว
เออเอาละ
อ้าวได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วครับพี่น้องครับมาที่นี่
คือเดี๋ยวผ้าเขาใช้เงี้ยนี่จังซี่ล่ะ
เฮ้ย
ป้าเด็กนั่งกลางนั่งโต๊ะกินครับว่า
ผ้าเขาจังซี่ล่ะ
ว้าย ลองเมืองก็ได้ตัว สั่งมาโดยตรงนี้นี่โต๊ะนี่
กินข้าวเงี้ยนั่นเงี้ยนี่เนาะจานทุกผมบัดนี้บ่ไปกินน้ำเมียจากของเนาะ
เออ
กะโอ้ยเนาะ
เอ้ย
ตักจวงเลยเด้อบัดนี้ เอาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับบัดนี้ครับ ได้เวลากินข้าวแล้ว
แล้วไปหาน้ำกินกับเพชร
ตอนนั้นมีสองส่วนนะ
เอาบ่อึดอยู่นี่ ต้มปลา สองต้มปลากับตำหูครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สักนี้พอกันไหมในคลิปหน้า
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันนะครับบัดนี้ได้เวลากินข้าวแล้ว
ครับเอิ้นมา <coughs> แมนอยู่บ้าน
ได้เวลาแล้วครับได้เวลาแล้ว
สางแป้นครับโอ้บ้านสางแก้วครับพี่น้องครับ
บ้านสางแก้วบ้านสางแก้ว
อำเภอบ้านฝาง
ตำบลโนนข้อง
ขอนแก่น เออ
ตำบลโนนข้อง
ได้ข่าวว่าอาจารย์ตัวผมกินเผ็ดบ่ได้ว่าติ
อ๋อ
ไอ้พวกโลกโดนให้ติ
ได้อยู่ดอก
สำหรับคลิปนี้ไว้สักนี้พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับ มาบัดนี้ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ไอ้นั่นฝนบ่นั่นอยู่
สิมาอยู่เด้